วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวหนังสือจากการไปช็อปที่งานหนังสือ Big Bad Wolf ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวหนังสือจากการไปช็อปที่งานหนังสือ Big bad wolf ค่ะ แล้วคร่าวๆเนาะก็คือเป็นงานมหกรรมหนังสือที่จะรวมหนังสือภาษาอังกฤษไว้เยอะมากๆเลยนะคะ จะเน้นหนังสือภาษาอังกฤษทั้งของเด็กแล้วก็ผู้ใหญ่เลย เป็นงานที่เราว่าเด็กน้อยน่าจะชอบไปเดิน เพราะว่าหนังสือเด็กอ่ะมันเยอะมาก ส่วนเราที่โตขึ้นมาหน่อยก็มีโซนของผู้ใหญ่หรือวัยรุ่นเหมือนกัน หนังสือก็แบบมีหลากหลายเยอะแยะมากมายในราคาที่ถูกแบบถูกมากมากมากจัดขึ้นในวันที่ 7 ถึง 18 ธันวาคมนะคะ ตั้งแต่ 10 โมงถึงเที่ยงคืนที่ Impact Arena นะคะ Hall 4 ไปตามช็อปกันได้นะคะ บอกก่อนว่าการไป Big Bad Wolf ครั้งนี้คือไม่ได้ตั้งใจว่าจะไป แล้วก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะถ่ายคลิปด้วย คือมันบังเอิญไปหมดเลยนะคะ คิดไปคิดมาก็แบบโอเค ถ่ายคลิปก็ได้ เริ่มเลย
ปกอันนี้สวยมากทุกคน Snow in Summer นะคะ อ่านคร่าวๆแล้วมันเป็นเหมือนแบบเจ้าหญิง Snow White หรอ ปกสวยมาก แล้วก็เล่มนี้ Two Roads from Here นะคะ My choice remains right in front of me แค่นี้เลย คือไม่รู้อะไรแล้ว แต่ว่าหยิบเพราะว่าปกสวย ตอนนี้คือรถเข็นเราขนาดนี้นะคะ มีประมาณ น่าจะหกเล่มโอ๊ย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  สำหรับใครที่ชอบเจนออสเตนนะคะ อันนี้คือแบบ the complete works of her เลยนะคะ คือแบบมีหมดเลย คลาสสิกเวอร์7เล่ม 810 บาท ถือว่าแบบคุ้มนะ ที่เราอยู่ตรงนี้คือโซน fiction ล้วนๆเลยนะคะ เดี๋ยวพาเดินดูอีกนิดนึง เล่มนี้นะคะของเจนออสเตนค่ะ เอมม่า คือเล่มนี้สวยมาก เราเห็นครั้งแรกคือเราตกใจมาก สวยมากตั้งแต่ปกยันแบบขอบอะเคลือบขอบทองอะทุกคนคือมัน เกินไปมาก 600 ค่ะ สวยมาก เจอของเจนออสเตนอีกแล้ว แต่ว่าอันนี้แบบ พาสเทลมากอะสวยแบบ แต่ว่าอันนี้สวยกว่าเดิมอะนี่ข้างๆ อันที่เราให้ดูเมื่อกี้มันจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่นี้คือมันแบบ oh my god แบบราคา JJ นะคะ ไม่รู้เท่าไหร่ แต่น่าจะแพงกว่าอันแรกอะโอ้ แล้วก็อันนี้ Sherlock Holmes oh my god มีคอลเลกชันของอากาธาคริสตี้ด้วยนะคะ อันนี้ของลูแปง นี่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  Sherlock Holmes Oh my god เดี๋ยวเราพาไปดูหนังสือประเภทอื่นกัน พวกแบบ non fiction อะในแต่ละหมวด เดี๋ยวพาไปดูกันค่ะ อย่างที่เห็นคือเขาบอกว่ามีหนังสือประเภทแบบ A B C D E F G มันจะราคาแบบ 10-20 บาทอะคืออยากเจอบ้าง ตอนนี้เจอแต่แบบ 150 บาท 130 บาท มันก็ถูกนะ แต่คืออยากเจอ 10 บาท <laughs> มีหนังสือ 10 บาทไหม อันนี้น่าสนใจมาก Spy the Lie นะคะ Former CIA officers teach you how to detect deception เล่มนี้คือ Screw It นะคะ ชอบมากเพราะแบบมาเล่นคำอ่ะคือมันเป็นทั้ง screw ที่แบบว่า อย่างนั้นอะที่ทุกคนเข้าใจ ก็ screw ที่เป็นแบบ screw อ่ะ เออ เป็นหนังสือสอนพวกงานช่างหรืองานอะไรที่แบบ male skills
มาเดินหมวด reference แล้วรู้สึกว่าแบบชอบหมวดนี้มากอะสอนนู่นสอนนี่อะเออ น่าสนุกมาก ที่เซอร์ไพรส์มากคือหนังสือทำอาหารเยอะมาก มาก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 
นู่น cooking นี่ cooking พวกเนี้ย cooking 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 จนถึงตรงเนี้ยก็ยัง cooking จนนี่แบบโอ้โห เรามัน เชฟอะไรขนาดนั้น อันเนี้ยน่ารักมากแบบ cookbook นะคะสเปนกราฟิกหรืออะไรคือน่ารักมาก แต่คือหนา หนาเลย หนามาก หนาเลย ราคาอยู่ที่ 1,000 บาทนะคะ ก็คือ 990 แหละ
How do you survive a duel? คำถามคือเราจะเข้าไปประลองทำไมกัน How do you get an egg into a bottle นะคะ น่าสนใจดีนะ The A to Z Guide to Staying Alive นะคะ from Zombie Oh my god <laughs> เบียวมาก
ตอนนี้มีทั้งหมด 12 เล่มแล้วค่ะทุกคน เราว่ามันอาจจะเยอะเกินไป เดี๋ยวเราลองแบบคัดออกก่อนว่าแบบเออเล่มไหนที่หยิบมาด้วยความโลภ
อย่างที่เห็นนะคะก็คือว่างานนี้ใหญ่มากแล้วมีหนังสือหลากหลายประเภทเยอะแยะมากมายนะคะทำให้เราได้กองนี้กลับมาเพิ่มนะคะทุกคนโอเคไม่รอช้าเริ่มจากเล่มแรกเลยนะคะ เล่มแรกที่เราซื้อมาก็คือ The Queen's Gambit นั่นเองนะคะ เขียนโดยคุณ Walter Tevis ค่ะ The Queen's Gambit เป็นหนังสือที่เห็นปุ๊บหยิบเลย เพราะว่าเคยดูหนังใน Netflix มาแล้ว เราอะเคยไปดูตามร้านหนังสือปกติอะเขาขายกันแบบ 300 ถึง 400 บาทเลย ซึ่งเราก็งงมาก เพราะเรามาเจอใน Big Bad Wolf เขาขาย 150 นะคะ The Queen's Gambit นะคะ ก็เล่าถึงชีวิตของเบธฮาร์มอนนะคะ เบธฮาร์มอนเป็นเด็กผู้หญิงที่อยู่ในบ้านเลี้ยงเด็กกำพร้าเนาะ วันหนึ่งเธอก็ไปรู้จักเข้ากับหมากรุกนั่นเอง พอรู้จักก็เริ่มเล่น เริ่มฝึก เริ่มเชียน เริ่มเชียนคืออะไร เริ่มเซียน เริ่มเชี่ยวชาญขึ้นมานะคะ ไต่ rank จนไปเป็นอันดับ top top ของอเมริกา แต่สิ่งหนึ่งที่เธอก็พยายามเอาชนะเหมือนกัน นอกจากการเล่นหมากรุกนะคะ ก็คืออาการติดยานั่นเองค่ะ เพราะว่าตั้งแต่อยู่ที่สถานเลี้ยงเด็กกำพร้าเนี่ย ที่นั่นเขาจะให้เธอ take ยาทุกวันเลยนะคะ เป็น pill เม็ดยาสีเขียวๆ ให้กินทุกวัน อาจจะกล่อมให้มันสงบหรือ concentrate อะไรอย่างงี้มั้ง เบสก็คือติดมาเรื่อยๆ ก็ต้องกิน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 เพื่อให้ concentrate กับหมากรุก มันจะเห็นภาพในหัวเลยว่าเราจะเดินยังไงจะเล่นยังไงอะไรเงี้ย อันนี้จากที่ดูในหนังมานะ ในหนังสือเขาบอกว่า The Queen's Gambit is a powerful portrait of genius and addiction, success and survival ค่ะ ดูหนังมาแล้วมันสนุกมากอะตอนนั้นติดมากๆจำได้ว่าดูหนังเสร็จแล้วก็ซื้อหมากรุกมาเล่นนะคะ จินตนาการว่าตัวเองเป็นเบธฮาร์มอนแล้วก็นั่งอย่างนี้ <laughs> แล้วก็ เล่นหมากรุก ความจริงก็คือแพ้หมดเลยนะคะ เล่มต่อไปนะคะคือเรื่อง Holmes and Watson นะคะทุกคน เป็นชื่อที่ทุกคนคุ้นเคยกันดี เล่มนี้เขียนโดยคุณ S.C. Roberts ค่ะ เขาบอกว่า first published in 1953 นะคะ เป็นหนึ่งในหนังสือที่นำเรื่อง Sherlock Holmes มาศึกษามาขยายความเพิ่มเติม ไม่ว่าจะเป็นการดำรงชีวิตในช่วงนั้นหรือว่า personality ของ character ในเรื่องที่บางทีนักอ่านอย่างเราๆก็อาจจะมองข้ามไปนะคะ เล่มนี้ก็น่าจะแบบหยิบยก scene ต่างๆ ที่อยู่ในเรื่องมาเล่าให้เราฟัง สิ่งหนึ่งที่ประทับใจมากๆ คือเราชอบปกมาก คือปกมันดูแบบมันสวยอะอีกอย่างก็คือเราอะกำลังอิน Sherlock Holmes เลย เพราะว่ากำลังดูซีรีส์ Sherlock Holmes ที่ Benedict Cumberbatch เล่น คืออินมากชอบมาก พอมาเจออันนี้ที่เกี่ยวกับ Sherlock Holmes แล้วเป็นการอธิบายเป็นการวิเคราะห์อะไรเงี้ย เราว่ามันน่าสนใจมากๆเลย ก็เลยหยิบมาแบบไม่คิดอะไรเลยนะคะ เล่มนี้ 150 บาทค่ะ เล่มนี้นะคะชื่อว่า A Prom to Remember ค่ะ เป็น YA นะคะ หรือว่า Young Adult นิยายสำหรับแบบ วัยรุ่นอย่างเราๆ จากชื่อเรื่องนะคะ ทุกคนก็น่าจะเดาได้ว่ามันเกี่ยวกับงาน prom เป็นงานหลังจบม.6 ใช่ไหมวัยรุ่นเขาจะขอคู่ไปเต้นรำกันในงาน ไปกินเลี้ยงไปสังสรรค์ใส่ชุดสวยๆนะคะ เล่มนี้ก็เล่าถึงผู้ชายที่ชื่อว่าเฮนรี่นะคะ เขาเป็นคนที่ไม่ค่อยอินกับงาน prom สักเท่าไหร่ ที่เราหยิบเล่มนี้มาเพราะว่าเราว่ามันน่าจะ relate กับเราได้มากๆเลย ด้วยความที่มันเป็น YA ด้วย และเราก็ยังเป็นวัยรุ่นอยู่ใช่ไหม แล้วเราเชื่อว่าเล่มนี้น่าจะได้ vibe แบบ high school students มากๆเลย ซึ่งเราก็ยังเป็น high school student ใช่ปะเราก็คงจะอินมากๆ แล้วแบบอยากเห็นพวกความรักวัยใสกุ๊กกิ๊กจุกจิกในเรื่องนี้ เล่มนี้ราคา H ก็คือ 130 บาทเท่านั้นนะคะทุกคน ต่อไปยังอยู่กันที่ YA นะคะ คือเล่มนี้ค่ะ The Yellow Room นะคะ เขียนโดย Jess Vallance ค่ะ เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับเด็กผู้หญิงอายุ 16 ที่ชื่อว่าแอนนานะคะ แอนนาได้รับจดหมายมาบอกว่าพ่อของเธอเนี่ยเสียชีวิตแล้ว ซึ่งคนที่ส่งจดหมายมาหาเธอก็คือแฟนใหม่ของพ่อ แฟนใหม่ชื่อว่าเอ็ดดี้ แอนนาช่วงนี้มันเป็นแบบ teenage เนาะ ก็มีปัญหารุมเร้านู่นนี่นั่น อยู่เธอก็ตัดสินใจไปหาคุณเอ็ดดี้ แล้วก็ทั้งคู่ก็ได้แบบเปิดใจคุยกันมากขึ้น เริ่มมีความสัมพันธ์ แอนนาก็รู้สึกสนิทกับเอ็ดดี้มากขึ้น ทุกอย่างก็ดูเหมือนจะเป็นเรื่องดี แต่ว่าประโยคนี้นะคะทำให้เราแบบหยิบเล่มนี้ขึ้นมาเลยก็คือ But what Anna doesn't realize is that Eddie has some secrets of her own. What secrets ใช่ไหมเล่มนี้ราคา H นะคะก็คือ 130 บาทค่ะ ต่อไปเปลี่ยนโหมดมาบ้างนะคะ เป็นโหมด reference นะเรื่องแรกก็คือ Everything You Need to Know The Mind ค่ะ เขียนโดย Nikki Smith เราเป็นคนหนึ่งที่สนใจในเรื่องสมองมาก คือมีความสงสัยเกี่ยวกับสมองมนุษย์เรา แล้วก็จิตใจของมนุษย์เรา มนุษย์เราตัดสินใจยังไง ทำไมบางคนถึงจำชื่อคนไม่ได้ เราสร้างสิ่งที่เรียกว่าภาษาขึ้นมาได้ยังไง แล้วเราประมวลอารมณ์ของเรายังไง เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่ fascinating มากๆ ก็เลยหยิบเล่มนี้มานั่นเองค่ะ มีราคา H ก็คือ 130 บาทค่ะ ต่อไปนะคะคือ All That Matters Euthanasia เขียนโดยคุณ Richard Huxtable University of Bristol ค่ะ การุญยฆาตเป็นสิ่งที่เราเพิ่งมาเริ่มสนใจไม่นานมานี้ จากการไปเจอคลิปคลิปหนึ่งใน Twitter แล้วก็ใน TikTok มันเป็นคลิปการการุญยฆาตเป็นการนั่งรถไฟเหาะ มันเป็นรถไฟเหาะที่มีค่าแรงโน้มถ่วงที่แบบมนุษย์อย่างเราไม่สามารถต้านทานได้ เขาบอกว่าปกติมนุษย์เราจะทนแรง G ได้ที่ประมาณ 9 แต่รถไฟเหาะอันเนี้ยคือค่า G 10 เป็นแบบขึ้นไปสูงๆอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนแล้วก็ดิ่งลงมา แล้วก็ตีลังกาอีก 7 รอบอ่ะ ก็พอเข้าใจได้ คือถ้าไม่ตายก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว การุญยฆาตคือการฆ่าตัวตายภายใต้การช่วยเหลือจากแพทย์ อย่างถูกกฎหมาย ทีนี้ถึงแม้เขาจะบอกว่ามันถูกกฎหมายก็ตาม แต่ว่ามันยังเป็นที่ถกเถียงกันอยู่ เพราะมันคือการฆ่าชีวิตคนคนหนึ่งไปเลย มันจะมีเรื่องของจริยธรรมศีลธรรมเข้ามาด้วย การุณยฆาตมันมีหลาย ๆ อย่างเข้ามาเกี่ยวข้อง ไม่ว่าจะเป็นแบบปัญหาในสังคมตอนนี้ที่มันเป็น aging population เริ่มเป็นสังคมผู้สูงอายุ ประชากรเริ่มมีมากขึ้นเรื่อย ๆ รวมทั้งการแพทย์ที่ก้าวหน้ามากขึ้นทำให้สามารถรักษาคนให้มีชีวิตยืนยาวต่อไปได้ ทรัพยากรที่อยู่บนโลกมันจำกัด แต่ว่าความต้องการมนุษย์มันไม่จำกัด ปัญหาหลาย ๆ อย่างมันตามมา เล่มนี้ราคา 130 บาทค่ะ ยังอยู่ที่หมวด reference นะคะ Modern Etiquette for a Better Life Master All Social and Business Exchanges ค่ะ เขียนโดย Diane Gottesman ดูจากชื่อเรื่องก็หยิบมาเลย <laughs> เขาสอนเรื่อง etiquette ใช่ไหมมารยาทเนาะ How to feel comfortable the best เขาบอกว่าคนที่อ่านเล่มนี้นะคะ จะไม่ต้องกังวลเลยว่าจะต้องแต่งตัวแบบไหนไปทำงาน จะ shake hands กับผู้บริหารระดับสูงอย่างไร สิ่งที่ควรทำไม่ควรทำนะคะ เขาก็จะครอบคลุมไว้หมดเลย เล่มนี้ราคา 130 บาทค่ะ และเล่มสุดท้ายนะคะ เขาบอกว่าเล่มนี้อยู่ในหมวด humor หรือว่าขำขันนะคะทุกคน ก็คือ I don't want to die poor ค่ะ New York Times best-selling author of I Can't Date Jesus แค่นี้ก็รู้สึกว่า น่าจะมีอะไรแหละ เรามีแค่ชื่อเรื่อง แล้วก็ด้านหลังจะเป็นพวกแบบรีวิวต่างๆ จากหลาย ๆ ที่ เป็นหนังสือที่สนุก dark เรียบเรียงไว้อย่างดี A humorous and insightful essay มันคือ essay นะคะทุกคน เล่มเนี้ย เล่มนี้ราคา 150 บาทนะคะ หมดแล้วทั้งหมดที่เราซื้อมาจากงาน Big Bad Wolf นะคะ 8 เล่มถ้วนๆนะคะทุกคน ทั้งหมดนี้รวมๆแล้วราคา 1,100 บาท โอเคค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย